สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานปากน้ำครับ วันนี้น้องยุกิมาแสดงงานปากน้ำ งานไหว้เจดีย์สมุทรปราการครับ ก็เลยพา มาชมความงามของท่าน้ำครับ นี่ครับ สิพามาเบิ่งหน้าเวทีน้องยุกิครับมื้อนี้น้องยุกิมาแสดงอยู่ ปากน้ำครับงานปากน้ำครับ เอฟ ซี น้องยุกิมาได้ด้วยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ปีนี้จัดเวทีข้างท่าน้ำนะครับ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา บ่คือแต่เก่าแต่เก่าสิจัดอยู่ข้าง สิจัดอยู่ข้างพุ่นครับ อยู่ข้างหอคอยปีนี้ เวทีย้ายมาจัดอยู่ ย้ายย้ายมาจัดอยู่ข้างข้างแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวผมพาชมบรรบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ งามๆครับยามมื้อแลง ยามมื้อแลงงามๆครับ คุณครับเจดี เจดีคุณครับเจดี ครับเจดีที่ต้องข้ามต้องข้ามเรือไปไหว้ครับอยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ ฝั่งนี้ฝั่ง ปากน้ำครับ ไฟสวยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเวทีน้องยุกิสิแสดงมื้อนี้ มื้อนี้ฟ้าเปิดครับพี่น้องครับปกติงานปากน้ำฝนสิตกเสมอแต่มื้อนี้ ฝนบ่ตก ฟ้าเปิดครับ ฟ้าแจ้ฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งครับมื้อนี้ครับ บ่มีฝนครับ นี่เวทีน้องยุกิครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้องยูกิมา standby หรือไป นี่นี่เวทีครับเพิ่นเพิ่นกั้น กว้างครับวันนี้พื้นปูนครับ นี่เรือข้ามฟากครับเรือข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์พระสมุทรเจดีย์อยู่พูน เดี๋ยวพามาเบิง เดี๋ยวสิย่างไป เวทีก่อน มีดนตรีสดเหล่นน้ำครับ นี่ครับ ผมขอมาเบิง นี่เวทีมื้อนี้ครับน้องยูกิมาแสดงครับ กว้างอยู่ครับ ทีมงานเพิ่นก็ กำลังจัด ครับ พร้อมแล้วครับเวทีพร้อมแล้ว นี่ครับเวทีน้องยูกิสุดแสดงมือแรงครับ กว้างอยู่ครับพี่น้องครับจุคนกันได้หลายอยู่ พื้นปูนพร้อมครับบ่ต้องย่าน มื้อนี้ฝนบ่ตกน้ำครับฟ้าเปิดครับ ฟ้าเปิดครับมื้อนี้ครับ บุญบารมี
ห้าสิบสี่กับยี่สิบโอ้โห ถูกไปสองรางวัลเลยคุณหนู ไปได้ยี่สิบตุ๊กตาไปเล่นแถวหน้านะครับแต่เดี๋ยวดูรางวัลใหญ่วันนี้ ห้าสิบสี่เตาปิ้งย่างไร้ควันหนึ่งอันโอ้โห จับไปเล่นไปก่อนเดี๋ยวเตาปิ้งให้สักครู่เดียวครับพี่โอ้โหร้อยเดียวเล่นเตาปิ้งย่างซะแล้วเป็นไงคุณพี่แค่แจกกันตรงนี้เลยนะคุณพี่ขอบคุณด้วยครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกันด้วยนะครับคุณพี่เตาปิ้งย่างตรงนี้เราแจกกันไปเลยไม่มีซักแน่นอนครับคุณพี่ ได้ทั้งเตาและทั้งเตาปิ้งย่างเลย
งานปากน้ำสมุทรปราการครับ งานปากน้ำสมุทรปราการครับคุณครับ
ลูกเดียวก็ต้องขายนะคุณพี่ลูกเดียวก็ยี่สิบบาทแล้วนะ เออเราขายกันทุกคนนะเราแจก รางวัล
หอคอยสมุทรปราการครับหอคอยปากน้ำ
ห้าสิบเอ็ดครับ
มาเลยครับวันนี้น้องยูกิมาแสดงครับ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าโอ้โห
มีเวทีครับพร้อมแล้วครับพื้นปูนครับฝนบ่ตกน้ำครับมื้อนี้ งานทุกมือฝนตกมื้อนี้ฝนบ่ตกครับ
โอ้โหสามลูกสามลูกเอาหม้อหุงข้าวสุดยอดจริงๆเลย
นี่ครับ อันนี้โซน
ไป
โซน
แชร์กันต่อเยอะกันต่อ
ผู้ใดสิมาโซนคอนเสิร์ตอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เตาปิ้งซะก่อนเมื่อกี้
โซนคอนเสิร์ตอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา
เก้าเลยหกสิบประมาณ โอ้โห ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทีมงานของเราด้วยนะครับ
เอฟซีน้องยูกิ มารอชมได้ครับ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ไม่เป็นไรครับ เราเลยได้ไปนะผมบอกแล้วรางวัลใหญ่กว่าเป็นนะคนหนึ่งนะคุณพี่นะผมจะบอกเลยนะครับ นี่ และก็นะคุณพี่ดูกันก่อนนะครับ
ครับ คนหลายหลาย มาได้ครับ เอฟ ซี น้องยูกิมาได้เลยครับมื้อนี้ฟ้าเปิดครับ เทวดาคุ้มครองน้องยูกิบ่ให้ฝนตกครับ ซุมื้อฝนสิตกครับแต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าบ่ให้ฝนตกน้องยูกิสิมาแสดง บ่ให้ฝนตกครับมื้อนี้ฝนบ่ตกครับ ฟ้าเปิดครับ ฟ้าแจ้งจ้างฟางอยู่ครับ นี่ครับ เวทีมื้อนี้ครับ สุดครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี น้องยูกิบ่ควรพลาดครับ งามงามคนหลายมื้อนี้เป็นตาเดินเป็นตายางครับงานปากน้ำสมุทรปราการ เดี๋ยวพาเบิ่งหอคอยครับหอคอยปากน้ำ นี่เวทีครับอยู่นี่ครับ เวทีอยู่นี่เวทีการแสดงน้องยูกิ อันนี้ข้างแม่น้ำข้ามแม่น้ำข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับ ฟังไกลๆพูนเจดีย์ครับ ที่เขาไปไหว้กัน งานเจดีย์ เห็นไหมครับพี่น้อง เจดีย์อยู่ใกล้ๆพุ่น เมื่อนี้ฟ้าเปิดครับเห็นไหมครับ พระอาทิตย์ตัดครับ ขอบฟ้า ผม พิมพ์ขอความบ่ได้ครับบ่รู้เป็นหยัง <laughs> ต้องขอโทษ เอฟ ซี หลายๆครับพิมพ์ขอความตอบบ่ได้ ผมอ่านได้อยู่ครับ ทีน่าลี่ครับ แต่ว่าผมตอบขอความบ่ได้นะครับ <laughs> ต้องขออภัยครับ นี่ครับ มาชมได้เลยครับน้องน้องยูกิแสดงมานี่อยู่ปากน้ำสมุทรปราการงานไหว้เจดีย์ เวทีอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เขาไปเขามาในศาลากลาง เวทีอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นพื้นปูน ครับ โอเคครับผมขอปิดไลฟ์ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ